สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาดูวัวนะคะ ให้อาหารวัว ให้รำวัวตอนเช้า อ๋อแย่งกันแล้วอ๋อให้กินอิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ พอดี ก็จะว่างถ่าย นี่คือแม่หมู นี่คือปีใหม่แม่กับลูกนะคะนี่ปีใหม่เป็นลูกของแม่หมูค่ะ กินรำเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือไฟเดย์นะคะ ไฟเดย์อันนี้ก็คือทองคูณค่ะ ทองคูณ นี่ไฟเดย์ท้องแก่นะคะ เป็นแม่สาว ท้องแรก แล้วก็คือหางขาวนะคะ หางขาวกำลังมานะคะ หางขาว คือหางขาว อันนี้ก็คือทองแดงค่ะ ทองแดง ทองแดง นู่นคือแม่ทองแดงถัดไปขาวๆนู่นคือแม่ทองแดงนะคะ นี่คือทองแดงค่ะ นี่คือ หางขาวนะคะ หางขาว ทองคูณค่ะ อันนี้พามาชมวัวนะคะ พามาชมวัวอยู่ในคอก คอกเจ๊ตุ่มเองนะคะ นี่ก็ไฟเดย์กินรำนะคะ ค้นหากินรำเลยรำหก ปีใหม่ อิ่มหรือยังหืม ทำหน้าสิโอ้ยอิ่มแล้วไม่มีให้แล้วนนนนจะมาเลียอะไรแล้วปีใหม่เอ้ย นี่คือแม่หมูนะคะ แม่หมูค่ะ มาสองตัวนี้ยังไม่อิ่ม สองตัวนี้ก็คือสุดหล่อกับก้านยาวนี่ก้านยาวค่ะ นี่สุดหล่อค่ะ จะมาแย่งไงเขา แม่หมู วัวชาโลเล่อ้าวอ้าวอ้าวทำอะไรพ่อคุณ เป็นสัตว์อีกหรือเปล่า แม่ดำเป็นสัตว์อีกหรือเปล่า แม่ทองคูณสีดำ กินเสร็จแล้วก็เราก็มีโอ่งน้ำอยู่ด้านโน้นให้กินนะคะอันนี้โพทองค่ะโพทอง โพทองคลอดลูกแล้ว แม่ลูกอ่อนคือโพทองนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ